10. นันทมาตาสูตร ว่าด้วยอริยธรรมของนันทมาตาอุบาสิกา 53 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรและท่านมหาโมคคลานะ จาริกไปในทักขินาคีรีชนบท พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ สมัยนั้นแล ในเวลาใกล้รุ่ง นันทมาตาอุบาสิกา ชาวเมืองเวลุกันตกะ ลุกขึ้นสวดปรายณสูตร เป็นทำนองสรพัญญะ ท้าวเวสสวรรณมหาราชมีกรณียกิจบางอย่าง เสด็จจากทิศเหนือไปยังทิศใต้ ได้สดับเสียงของนันทมาตาที่กำลังสวดปรายณสูตร เป็นทำนองสรพัญญะ ได้ประทับยืนสดับจนสวดจบ ครั้นนันทมาตาอุบาสิกาสวดปรายณสูตรเป็นทำนองสรพัญญะจบแล้ว ก็นิ่งอยู่ ท้าวเวสสวรรณมหาราชทรงทราบว่า นันทมาตาอุบาสิกาสวดจบ จึงอนุโมทนาว่า ดีละน้องหญิง ดีละน้องหญิง ท่านผู้มีพักผ่องใสนี้ คือใคร เราคือเวสสวรรณมหาราช พี่ชายของเธอ ท่านผู้มีพักผ่องใส ดีละ ถ้าเช่นนั้น ขอ ธรรมบรรยายที่ดิฉันสวดนี้ จงเป็นเครื่องต้อนรับท่าน ดีละน้องหญิง นั่นแหละจงเป็นเครื่องตอบรับเรา พรุ่งนี้ ภิกษุสงฆ์มีท่านพระสารีบุตร และท่านพระโมคคัลลานะเป็นประธาน ยังไม่ทันฉันอาหารเช้า จักมาถึงเมืองเวลุกันตกะ เธอพึงอังคาสภิกษุสงฆ์นั้น อุทิศทักษิณาทานแก่เรา การทำอย่างนี้จักเป็นเครื่องต้อนรับเรา ครั้นคืนนั้นผ่านไป นันทมาตาอุบาสิกาได้จัดของขบฉันอย่างดี ไว้ในนิเวศของตน ลำดับนั้นแล ภิกษุสงฆ์มีท่านพระสารีบุตร และท่านพระมหาโมคคัลลานะ เป็นประธาน ยังไม่ทันฉันอาหารเช้า ก็ได้เดินทางมาถึงเมือง เวลุกันตกะ นันทมาตาอุบาสิกา จึงเรียกบุรุษคนหนึ่งมาสั่งว่า มานี่พ่อหนุ่ม เธอจงไปยังอารามบอก ภัตตาการ เวลาฉันอาหารแก่ภิกษุสงฆ์ว่า ท่านผู้เจริญได้เวลาแล้ว ภัตตาหารในนิเวศของคุณแม่มันทมาตาอุบาสิกา เสร็จแล้ว บุรุษนั้นรับคำแล้วไปยังอารามบอกภัตตาการแก่ภิกษุสงฆ์ว่า ท่านผู้เจริญ ได้เวลาแล้ว ภัตตาหารในนิเวศของคุณแม่นันทมาตาอุบาสิกาเสร็จแล้ว ครั้นเวลาเช้าภิกษุสงฆ์มีท่านพระสารีบุตร และท่านพระโมคคัลลานะเป็นประธาน ครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวร เข้าไปยังนิเวศของ นันทมาตาอุบาสิกาแล้ว นั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้ ลำดับนั้นแล นันทมาตาอุบาสิกาได้อังคาส ภิกษุสงฆ์มีพระสารีบุตรและท่านพระโมคคัลลานะ เป็นประธาน ให้อิ่มหนำสำราญด้วยของเคี้ยวของฉันอันประณีต ด้วยมือของตนเอง เมื่อท่านพระสารีบุตรฉันเสร็จวางมือจากบาตร นันทมาตาอุบาสิกาจึงนั่งณที่สมควร ที่ใดที่หนึ่งซึ่งต่ำกว่า ท่านพระสารีบุตรได้ถามนันทมาตาอุบาสิกาว่า นันทมาตา ใครบอกการมาของภิกษุสงฆ์แก่เธอ นันทมาตาอุบาสิกาตอบว่า 1. ท่านผู้เจริญ ขอโอกาสเจ้าค่ะ ในเวลาใกล้รุ่ง ดิฉันลุกขึ้นสวดปรายตนะสูตร เป็นทำนองสรพัญญะจบแล้วได้นิ่งอยู่ ขณะนั้น ท้าวเวสสวรรณมหาราชทรงทราบว่า ดิฉันสวดจบแล้วจึงอนุโมทนาว่า ดีละ น้องหญิง ดีละ น้องหญิง ดิฉันจึงถามว่า ท่านผู้มีพักผ่องใสนี้คือใคร ท้าวเวสสวรรณตอบว่า เราคือเวสสวรรณมหาราช พี่ชายของเธอ ดิฉันกล่าวว่า ท่านผู้มีพักผ่องใส ดีละ ถ้าเช่นนั้น ขอธรรมบรรยายที่ดิฉันสวดนี้ จงเป็นเครื่องต้อนรับท่าน ท้าวเวสสวรรณตอบว่า ดีละน้องหญิง นั่นแหละ จงเป็นเครื่องต้อนรับเรา พรุ่งนี้ภิกษุสงฆ์มีท่านพระสารีบุตรและท่านพระโมคคัลลานะเป็นประธาน ยังไม่ทันฉันอาหารเช้า จักมาถึงเมืองเวรุกันทกะ เธอพึงอังคาสภิกษุสงฆ์นั้นอุทิศทักษิณาทานแก่เรา การทำอย่างนี้จะเป็นเครื่องต้อนรับเรา ท่านผู้เจริญ ขอบุญอันมีผลมากในทานนี้ จงอำนวยผลเพื่อความสุขแด่ท้าวเวสสวรรณมหาราชเถิด นันทมาตาน่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ ที่เธอเจรจากันต่อหน้าท้าวเวสสวรรณมหาราช ผู้เป็นเทพบุตรมีฤทธิ์มากอย่างนี้ มีศักดิ์มากอย่างนี้ 2. ท่านผู้เจริญ ธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏของดิฉัน มิใช่มีเท่านี้ ธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏของดิฉัน แม้อย่างอื่นยังมีอยู่ ขอโอกาสเจ้าค่ะ ดิฉันมีบุตรคนเดียวชื่อนันทะ เป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจ พระราชาได้กดขี่ข่มเหงฆ่าเธอ เพราะสาเหตุเพียงนิดเดียว เมื่อเด็กนั้นถูกจับแล้วก็ตาม กำลังถูกจับก็ตาม ถูกฆ่าแล้วก็ตาม กำลังถูกฆ่าก็ตาม ถูกประหารแล้วก็ตาม กำลังถูกประหารก็ตาม ดิฉันไม่รู้สึกตัวว่าจิตจะหวั่นไหวเลย นันทมาตา น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ แม้เพียงจิตตุบาทเธอก็ทำให้บริสุทธิ์ได้ 3. ท่านผู้เจริญ ธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏของดิฉัน มิใช่มีเท่านี้ ธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏของดิฉัน แม้อย่างอื่นยังมีอยู่ ขอโอกาสเจ้าค่ะ สามีของดิฉันตายแล้วไปเกิดเป็นยักษ์ตนหนึ่ง มาปรากฏตัวอย่างเดิมให้ดิฉันเห็น ดิฉันไม่รู้สึกว่าจิตหวั่นไหวเพราะเหตุนั้นเลย นันทมาตา น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ แม้เพียงจิตตุบาทของเธอ ก็ทำให้บริสุทธิ์ได้ 4. ท่านผู้เจริญ ธรรมที่น่าอัศจรรย์ ไม่เคยปรากฏของดิฉัน มิใช่มีเท่านี้ ธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏของดิฉัน แม้อย่างอื่นยังมีอยู่ ขอโอกาสเจ้าค่ะ นับแต่เวลาที่สามีหนุ่มนำดิฉันผู้ยังเป็นสาวมา ดิฉันไม่เคยคิดจะประพฤตินอกใจสามีเลย ไหนเลยจะประพฤตินอกใจด้วยกายเล่า นันทมาตา น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ แม้เพียงจิตตุบาทเธอก็ทำให้บริสุทธิ์ได้ 5. ท่านผู้เจริญ ธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏของดิฉัน มิใช่มีเท่านี้ ธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏของดิฉัน แม้อย่างอื่นยังมีอยู่ ขอโอกาสเจ้าค่ะ เมื่อดิฉันแสดงตนเป็นอุบาสิกาแล้ว ไม่รู้สึกว่าได้จงใจล่วงละเมิดสิกขาบทเลย นันทมาตาน่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ แม้เพียงจิตตุบาทของเธอก็ทำให้บริสุทธิ์ได้ 5. ท่านผู้เจริญ ธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏของดิฉัน มิใช่มีเท่านี้ ธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏของดิฉัน แม้อย่างอื่นยังมีอยู่ ขอโอกาสเจ้าค่ะ เมื่อดิฉันแสดงตนเป็นอุบาสิกาแล้ว ไม่รู้สึกว่าได้จงใจล่วงละเมิดสิกขาบทเลย นันทมาตา น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ แม้เพียงจิตตุบาทเธอ ก็ทำให้บริสุทธิ์ได้ 6. ท่านผู้เจริญ ธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏของดิฉัน มิใช่มีเท่านี้ ธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏของดิฉัน แม้อย่างอื่นยังมีอยู่ ขอโอกาสเจ้าค่ะ ดิฉันยังหวังว่า เราจะต้องสงัดจากกาม และอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌานที่มีวิตก วิจารปีติ และสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ เพราะวิตกวิจารสงบระงับไป บรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสในภายใน มีภาวะที่จิตเป็นหนึ่งผุดขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิอยู่ เพราะปีติจางคลายไป มีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย บรรลุตติยฌานที่พระอริยะสรรเสริญว่า ผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุข เพราะละสุขและทุกข์ได้ เพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปก่อนแล้ว บรรลุจตุตถฌานที่ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ นันทมาตา น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ 7. ท่านผู้เจริญ ธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏของดิฉัน มิใช่มีเท่านี้ ธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏของดิฉัน แม้อย่างอื่นก็ยังมีอยู่ บรรดาสังโยชน์เบื้องต่ำ5 ประการที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว ดิฉันไม่เห็นสังโยชน์อะไรในตนเองที่ยังละไม่ได้ นันทมาตา น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ ลำดับนั้นแล ท่านพระสารีบุตรได้ชี้แจง ให้นันทมาตาอุบาสิกาเห็นชัด ชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาจหาญแกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริง ด้วยธรรมิกถา ลุกจากอาสนะแล้วจากไป นันทมาตาสูตรที่10จบ มหายัญญวรรคที่5จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. สัตตวิญญาณฐิติสูตร 2. สมาธิปริขารสูตร 3. ปฐมอัคคิสูตร 4. ทุติยอัคคิสูตร 5. ปฐมสัญญาสูตร 6. ทุติยสัญญาสูตร 7. เมถุนสูตร 8. สังโยคสูตร 9. ทานมหัพพลสูตร 10. นันทมาตาสูตร ปัณณาสจบ